เฮโยวัตตับวัยรุ่นเมกา มื้อนี้เฮาจะพาไปลาม ปลาดุกเนาะกับทีมงานงบน้อยเส้นเก่าเส้นเคย กับจานตูดตดละพันเฮา สวย กำลังเดินทางไปนี่บุ ปลาบุนั่นไปพุ่นได้อยู่เป็นไงนี่ นี่คือ อี พี สองเนาะจากต่อจาก อี พี หนึ่งเข้าไปอยู่กองขัวนั่น แต่ว่ายังบ่ทันได้ลงดอก กำลังเร่งตัดอยู่ สวย ตอนนี้มาฮอตแล้วตอนนี้นะ โอ้อยากอยากแกงนอกก็ได้แกงได้นี่ อยู่ ให้อยู่สวนอยู่หน้าคือเก่าแหละ กักตัวช่วงโควิดบ่ได้ไปก็เด้อ นี่สวนสาลี่สวนเด้อก็มีนี่ ไปดีกล้องได้ไหม
เออไปเอาหมูสวนกูดัง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอีกเส้นเก่าเส้นเคยครับผมแตะเทสโต้ครับ
มื้อนี้มายังมื้อนี้มายัง
มื้อนี้จิมาลามปลาเด้อครับมื้อนี้ครับ
ปลายังครับ
ปลาดุกหน้าครับผม
อยู่ไสครับปลาดุกหน้าครับ
มาแต่หน้า
โอ้หลามเรียบร้อย
มาแต่หน้าใหม่ๆ ผสมแล้วครับผม ผสมแล้วบังใหญ่ๆยาวๆนี่ครับผมท่านผู้ชมครับ
ข้าจะจูดอย่างเดียว
บังยาวๆเลย
มือกล่องบายจันเฮซอง
ปลากระสิประมาณ โลครึ่งเหรอครับผมเต็มนี่ครับ แล้ว เบิ่งวิธีขั้นตอนการต่อไปว่าเขาเสียดกันแนวใดเนาะ
แต่เบื้องมัน
ไปติดตามกันอยู่น้ำคลิปเด้อ
เบื้องบรรยากาศ
ได้โทรหาจักเทือ ปานใดเนาะมึงจังสิเข้าใจ บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอีหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ว่าเศร้าฮักแต่โดนแล้วบักหมูขี้
บักมู
เขากำลังสิถิ่มมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าฮักเขารู้ตนศาสนาเมืองซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือแล้วเขาสิไปแบบบ่ลำบากใจ
นี่กำลังได้สวย
สวย
กำลังอิน
กำลังจะไปได้สวยเมื่อกี้นี่
อินเนอร์กำลังมานะจังหวะนี้
นี่ ดังไฟแล้วเราตอนนี้นะ
หอดห้วย
ไปไปข้ามห้วยแล้วอ่ะรถตรงขวา
ดังไฟลุกมาด้วยแล้วแล้วนี่ จะได้กินบ่เนาะเว้ย
ตกซ่าเก็บมามานี่เนี่ย
ฟ้ามืดบ่มืดนี่
ตกซ่าอยู่อ่ะ มากับไฟ
โอ้บ่มุดเอ้ยเอ้มุด
เอามีเด็กอยู่นี่โรงยาน ยกตายแต่ปูนะวิเด้อกันลงอ่ะ
ย่างไป
รอความหวัง
คุณอยู่ห้วยอยู่นอกคุณก็มี
มาจอกเงอ ดอกอีกี้อีกี้
เบื่อได้แม่ซุปเลยนะ บุยเบื่อเลย ยังผมมุดมือ มีเงินบ่ มีเงินบ่
ไอ้ตุ๊ด
โทรศัพท์มึงอ่ะ อืม โทรศัพท์มื้อนี้เงินเราก่อน
จึงต้องทน เหงาใจไปปอกไก ให้ตัวเอง ฟังฉันมา
เบื่อต้องหามนะ
ตอนนี้ เวลาก็ได้ฮอด สิบเจ็ดโมงศูนย์ศูนย์แล้วยังมีเดือเกิดขึ้นแต่ว่าย่อยปลาหน่อยนึงแล้ว
สั้นก็ไปว่าไม่ใช่
ฝนก็กำลังสิตกมาเบิ่ง
จะได้บ้าก็ไม่
สภาพอากาศเฮามื้อนี้คือว่าบ่เอื้ออำนวยปานใด
ยำแย่ยำแย่
เบิ่งบานี่ก็มันไปท้ายอยู่หั่นละนี่
จูจ้าล่ะ
ได้หามชุดที่หนึ่งก็แม่นอันนี้ได้หามข้ามน้ำ
หอม
อ้าม
หอม อ่าบ่พี่ อันนี้ไหมฟังแค่เสียงนะ
ปลาโท
ดมดมดมเมื่อกี้นี่ด้วยเป็นยังไง
มืดใช่ปะ ม่วน
ฝดออกมาสดๆ ไฟอ่อนๆพอดีถ้าฝนตกมาหน่อยนึงจิง่าย สักนัดเลยนี่
วัดกันสักนักไหม
คนเวียดก็มาเด้อมื้อนี้เด้อ
อ๋อไอ้น้องเวียเอ้ย มาครับทีมเด็กโอ้
คนจีนก็มา ญี่ปุ่นก็มาเกาหลีก็มาป้าครบเลยมื้อนี้ ตามเบิ้งนี่คือจิสุกแล้วเนาะนี่เนาะ พอแล้วซ้ำนี่อ่ะเดี๋ยวนะอย่าไปแกะอยู่ถ้วยนะ
มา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 
นำมานำมา มาเบิ้งอยู่พี่
น้ำเลย
พี่ได้เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ตอกสร้างไว้เนาะ
เทเลยเทเลย
เฮ้ยย่อยย่อยก้นย่อยก้น
ไม่เหลือไปนั่งหรอ
เอาเลยเอาเลยจับเลยจับเลยผมเป็นยังครับ
จบก้นเนาะ
นุ่นนุ่นนุ่นคุณแม่
ดูดิแม่
อ้าวน้ำมันนะ
โอ้ย
มาแคนก็มาแต่เครื่องน้ำเงินซองหุ่น
มือซีนี่มือซี
คุณน่ะ ปานนั้น
น้ำเต็มด้วย
ปานขี้ไรน้องครับ
มันเป็นตาลงจังน้อยนะเข้ามา
โอ้หอมให้เนาะ
อ๋อลมก็แห้งขนาด
เบิ้งบรรยากาศ
บรรยากาศแล้ว อเมริกาแน่นอนครับผม
อเมริกาแน่นอน นี่บ้านมู
มาครับมาครับผมจะซีมก่อนครับ
อ้าว คือบุลงมา
บ่ลงจังเทือ
บอกให้
ฮัลโหล
บอกให้แห้งแห้ง
ฮัลโหล ยอมมารอได้ มันบออกสิ บ้าบึ๊บมือกูแล้ว หาไหมหาไหม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
จะได้มันบ่มานี่
โอ้ยมันแห้งเหรอโอ้
ย่อยไปย่อยก้นเลย
เคาะเคาะได้มาเคาะเคาะได้จังไหม ครับไป สวย
กำลังลงแล้วนั่นนะเออ
สั้นเลยสั้น
นี่ครับมาแล้วครับตัวที่สองครับ
ครึ่งลูกคุณโก ลูกครึ่งคุณโกนี่
โอ้สงสัยมันแห้งครับ แต่ว่า ต้องไปพา
มียังมีติดมือมา
บรรยากาศจังซี่อเมริกาแน่นอนครับผม
เบิ่งครับเบิ่งครับ
หากินบ่ได้อยู่ไสแน่นอนครับแบบนี้
ไม่
อันนี้ก็
เพื่อนครับโอ้โหมีกระซองโตอยู่ครับ
ต้นกระเดาค่อยฮักครับผม
โอ้ย
ไม่เลยครับ
ครับครับ
ดูทรงแล้ว มันบ่อยากออกจากวังแน่นอนครับผม
ถ้าข้างในสบายครูคงไม่ออกมา
ดูทรงแล้วมื้อนี้
อืม
บ่ได้ตัดตอนเลย
น้ำในแห้งติดจุเนาะ
อืม
เอาไปเอาน้ำบอกเสือก่อนจังยากยากก่อน จังจังใหม่
มันบ่ลงครับ
น้ำลงพื้น
สวยหอมขนาดเลยโอ้โชพี่ลึก
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
พิสูจน์ครับผมเชฟเฮาบ่มามื้อนี้พิสูจน์
ขนาดเซฟก็ยังไม่เลยเว้ย
อือหือเจือคำกันยังเหมือนเดิมโอ้โหแม่นนะ อันนี้ของดรอ๋อง
อร่อยสาลีสาลีสาลอย
เอาเทแล้วครับ
เพาะคีนั่นซื้อบ่ได้เลย
เทแล้วครับวันนี้เทแล้วครับ
สวย
บรรยากาศจังซี่ซี่มันมันครับผมเป็นยังไง
เบิ่งดู สีมือตุ๊ดตุ๊ดละพันนี่ แซ่บบ่คือเซฟจอยบ่กินฮอดเซฟจอยเว้ย มาไปมาบาดนี้ง่ายเอาง่ายเอาก็บ่ซีมอิ่มแล้วนี่หั่น
ไงไปเลยเพื่อน
สันทยายได้แม่ เนื้อนุ่ม กรอบนอกกรอบเนื้อบ่ไหม้นอกไหม้หน้าอยู่
ตักอยู่เรื่องรสชาตินี่แต่ว่ายักจางหน่อยนึง
พักดูมันว่าอยากจาง
พักพักเรื่องเนื้อปลานะ พักรสชาตินี่ยักจาง
เนื้อปลาหอมหวานแบบ
เอาตัวละเอียดเอาซะ
หอมหวานขนาดเนื้อปลา
เอาเกียร์มาไม่รู้คือเกียร์เกียร์
เป็นยังไงวะ เซฟตูดนี่
กินอะไรบ้างสิวะยัดซุปมาสั่น
เป็นจังได
ตูดตัวละพัน
เออลืม
ตอรี่อีก
ยังได้
ใส่ครับครับยังไงสักคำหนึ่ง
ปรุงน้ำพุทัน
อืม
มาแล้วไหม
มาเลยมาเลย
เออดังเพื่อนมอดแม่เอ็ม
ครับเบอร์ครับ อืม มันเกินว่ะเกลือ
ถึงเวลาแล้วที่ที่จะง่าย สายไล่มัน
ของแก้มได้พี่น้องเด้อไม่ขอแรงเลยพี่น้องเด้อ
อืม มีคำก็ยังเหมือนเดิม
การเย็นแบบจ้ะ
บ้านเกินเหรอ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ ตัวซ่าเป็นยังไงครับอาจารย์
โอ้สุดยอดเลยครับ แคน
กินพี่ลึก
อยากปราบบวงนะครับ
แคนนสองเนาะ กินนี่ลึก
ผู้จีนครับเบิ้งกล้องนะครับ สวยจังหวะนี้สวยครับ
สุดยอดสุดยอด ซุปเงากันเนอะ
โอ้จังหวะนี้สวยครับ จังหวะนี้มีแต่ล่มครับพี่น้องครับผมไม่ได้ครบเลยครับ จังหวะนี้ นี่ครับ
ง่ายครับผม
เดียวครับ
แต่ไม่ได้ครบครับ
ไอ้ข้ามเน้นๆครับ
อืม
อร่อย
พี่น้องพี่น้องแถววังเวียงนี่หนาวคักพี่น้องหนาวคัก
ได้จริงเชื่อ
ลมอย่างเดียวไม่ได้ครบพี่น้อง
ได้เสียได้เสีย
แก้ว มาสืบต่อครับ จานแตะเทสตู้เขาเนาะครับ
โอ้มาเดี๋ยวนี้มาลองกล้องว่ะ
มาละ
มาละ
บ่แมนบ่แมน เอ่อ
มาแข้งมาแข้ง
แข่งปลา
ไม่ได้ว่าผมมุด
หลังจากเอา ปลาเอายังเข้าเราเขาก็มีน้ำรองกล่องหน่อยนึงเนาะ น้ำลำไยเขาเนาะ
น้ำดื่มน้ำดื่ม
กาเสือสิบเอ็ดตัวตื่นมาเลยแต่ตัวเดียว
อันนี้อันนี้คาดไว้คาดอันนี้ตามโควิด
โอ้
อันนี้
โฆษณาโฆษณาแกสติ๊กเกอร์เอากันบังไว้ก่อนเลย
จานตูดตดละพันไงอีกดูสวย ยังบ่ทันเนาะ
ใหญ่จากบ้านอ่ะ บ่ใหญ่เลย หมดแล้วครับ
นายาจามตูด
จังหวะนี้
คลิปนี้ก็บ่มีหลายเนาะมีแต่ซ้ำนี้เนาะ สภาพอากาศก็บ่เอื้ออำนวยจักหน่อยเลยสภาพอากาศน่ะ
มีเรื่องหลายเนาะถ้ามีเรื่อง
หัวนี่ก็หมดแล้ว
อ๋อ ลมเนี่ยได้ เวียดก็สิกลับประเทศก็ได้บ่นี่ บ่ได้นะนี่บ่ไหวเวียดอยู่บ่ได้นะนี่นะเอาเฮาเราอยู่บ่ได้
แต่เด้อก็ฝาก ติดตามคลิปต่อไปเด้อกับทีมงานงบน้อย เพื่อเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เด้อฮอดจ้ะ
กูสิไล่บ่สิไล่บ่
ไล่
ไล่บ่ ระวังเด้อระวังเด้อกดไลค์กดแชร์เด้อ
ไปแล้วตามนี้แหละบ๊ายบาย